จันทร์ที่สามสิบเอ็ดเนาะค่ะเนาะ
ครับผมคุณยายนั่งสวัสดีครับผม
จ้
สวัสดีค่
สวัสดีค่
าจ้าสวัสดี
ะ
ะ
ค่ะ
บ้าเว้ยเป็นยังไงคือขาคือแน่ครับแถครับคุณยาย
โอ้ยอยากนอนดิ
แน่เป็นหยังคือว่ายังสั้น
โอ้ยขอยนอนมันตื่นเจ้ามาปลุกข่อยก็เสดิดขึ้นเนาะหกสองเลยข่อยเสดิดปึ๊บยายเด็กข่อยเอาสิเนะ
ฮะ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้า
คือเข่าโพดเข่าเดียว
ให้รางวัลก่อน
มาเอามาพัน
เออก็ละ
โอ
หนึ่งนะลูกหลานแม่จะไปซื้อข้าวให้มาจ้า
้
เขามีโศกโศกผู้เดียวไหม
โชคอยู่ผู้เดียว
ป้าไหนพันหนึ่ง
สามพันบนตัวนั้น
สามพันบอกป้า
จ้า
สุดยอดสุดยอด
ขอบคุณค่ะหวัสดีค่ะหวัสดีค่ะเบิ่งดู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 
สี่จ้า
ยังตีได้ไหม
เมียนเมียนก่อนนะคุณยายมันสิเสียดิเมียนตังก่อน
หน่อย โอเค
ใจบุญเอาดิ
เมียนดี
อืมอืมอืมเอาไว้นี่ก่อนลูกหละ
เพราะว่าซื้อเลขว่าถึงนะ
อืม
บอกเลขแม่นก็จังสี่ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งดูนี่นะเบิ่งดู
ไม่เราไปเอาสิบหานะแม่นางคนละเนาะ
นั่งหน่อย เจ้าเบิ่งดู เอามาลูกเขาให้หมากินเมื่อไหร่ก็ตะรื่มตะรื่มนั่งหาน
เอา มันมันเนาไปเงินไปซื้อแล้วมันเด
กะแมนอยู่
มันเนามันเนากับผู้ใดสิอยากเอาของเนาๆมาให้น้องหมาเนาะ
ๆเอา เดี๋ยว อ่ามื้อนี้กามาติดตามแนวทางต่องวด
จ้า
ปล่อยทันทีต่องวดหลังหวยออกหลังจากเข่าหกสองล่างเต็มเต็มเดี๋ยวหาอยู่ใส่บุอันเขียนไว้ของคุณยายนางก็ได้ครับ
คำนวณเสร็จแล้วมันมาค่ะแม่นี่เด้
คุณยายนาง
นี่นี่มันก็จะช่วยทางนี้เนาะ
เอาครับ โชว์โชว์โชว์
เอา
เด
ไม่ขายกล้อง
้ วงมองกล้องอยู่หัน
โค้งสุดท้ายก็ยังเป็นตัวเดิมเนาะนี่
อึ๊บ
เอาเอาโค้งสุดท้ายดีกว่าเนาะเส้นหน่อยเนาะ
อืม เอาก็ยังว่าอันผู้ใดก็ว่าว่าเลขแจ้นั่งน่ะ ตัวเดิมเนิ่นบ่
นี่โค้งสุดท้ายก็ยังอยู่ที่เดิม
เดี๋ยวหนูงวดนี้แม่จะได้หลายพูดเดียวถ้าที่งวดนี้นะปล่อยพูดปล่อยเดี๋ยวเนาะนาย
บ่ธรรมดาดิ เต็มเครื่องขนาด
เต็ม steam เลยหกสองแม่นบ่
ค่ะ เต็ม steam ก็ที่ได้ต่องวดนี่ก็ยังต่องวดเหมือน
เต็ม steam ครับ
เอ้าอยู่ไสบ้านนี่ของ
เดิม
อืม
ข่อย
เอาคือซูมไปค่ะแต่เห็นตาขายยายนั่ง
ยับยับเข้าไปอีกตา
ยกในแผลเห็นตะขาย้ายนางแล้วกัน
เบิงเด้อบ่ธรรมดาครับ นี่คือตัวเลขของคุณยายนาง บนเด่นห้ารองเก้าวงไปที่ห้าเลขวิ่งบนห้าออกห้าสามศูนย์ไปเขาลักลอยครับ
เก็บแตกสามตัวตัวหันสามห้าหนึ่งนั่น
เกือบแตกสามตัว ครับสามตัวคุณยายนางให้สามหาหนึ่งครับ เกือบแตกสามตัวนะครับ ล่างนี่โอ้ยบอมีหมองออกครับ บนวิ่งเด่นหกมาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ คุณยายนั่งนะครับโค้งสุดท้ายคุณยายนั่งบอกว่าหกล้านเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับ
หกลองสองความตลอด
ล่องสองพร้อม จับคู่พระเอกกับนางเอกใส่กันหกสอง
เด้อ ค่ะ
แค่นั้นบ่พ่อล็อกไว้พร้อม
บ่ บ่เคยมา
ค่ะ
บ่เคยมางวดนี้เป็นงวด
ค่ะ
ว่า
ก็ซับขาหลอกเลยงอนนี่
รุ่นนี้ว่าสำคัญหรอก
ค่ะ
นะครับง่ามมากๆ
ค่ะ
เดี๋ยววงตัวเดียวความดิ
ค่ะ เน้นล่างเม็ดเดียวเนาะ
ครับเน้นบนเม็ดเดียวเน้นล่างเม็ดเดียว
ค่ะ
เน้นหกสองออกหกสองตรงๆ
ตรงตรงๆเลย
จังสี่นะแหม่
อืมกันยังแม่กันยังบอกอยู่ว่าขั้นเขาแล้วเขาเลยเนาะ
ตั้งแต่เขาพรรษา
ถ้าเขาแล้วเขาเลย
เขาพรรษาไปก็ไม่จบจำเลยเพราะว่าตอนนั้นสิบสิบกว่างวดติดเนาะ
แม่น
อ่า ปีที่แล้ว
ค่ะ แมนค่ะจนว่า
ปีที่แล้ว
ฮะ
ปีใหม่พุ่นเด้
ฮะลาแม่ว่าน่ะ หลังบ้านเกิดแม่เดือนกรกฎาแม่นบ่
ค่ะ
แม่ว่ามันสิเข้าไปเรื่อยๆเห็นบ่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
บุ้ยงวดนี้บุ๋มโพดบุ๋มเดียวเนาะโอ้
เอา มานี่ให้แต่ FC เบิ่งงวดเก่าไรงวดใหม่คือบ่ให้เบิ่งบัดนี้สิให้เบิ่งก็
เนาะ
เอากะทะเบิ่งถ้าแม่นี่เด้
สิว่าที่บาทนี่
เขียนแล้วบ่ค่ะแล้วขอจดน้ำแม่เด้อ
เอานี่นะครับ เอาใจบุญจด
บ่เห็นแล้วคันบ่จด
ใจบุญจดใจบุญจด
นี่
ใช่ล่ะ
นะครับ
เลขติดศูนย์เลขติด
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งหน้าแม่นางก่อนเดี๋ยวหนูขอจดแป๊บนึง
แน่เดี๋ยวเบิ่งลูกนุ่งยังสิกะนี่อยู่บ่คือสิ่งขาวาน
คือสิ่งแต่เสื้อแดงเนาะ
อัน
เสียแดงแรงนิด
ใช่ล่ะ
อุ้ยจากเอียงเนี่ยครับ คุณยายขีดขีดเขียนเขียนขาขา
หางตาหางปลาตะเพียน
หางสัตว์ตะเพียนบอก
บ่ล่ะขีดขีดเขียนเขียนขาขาจังไดแม่ก็เอาตรงนี้มานี่
ค่ะ สูตรหางปลาตะ แม่นางอัน แม่นางอันนี้คือบนเนาะค่ะเนาะ
นี่ จะอืมอันนี้บนอันนี้ล่าง
อันนี้บนเด่นศูนย์มันบ่เม็ดบ่มีร่องบ่ค่ะ
จ้า บอบอ
อ๋อ
งวดนี้บ่ต้องลองเลย
เอา บ่ต้องร้องเดี๋ยว ถ้าเอาช่วงโค้งกลางโค้งเนาะว่าหันแม่ก็เฮ็ดจั่งซั่นเดียวเนาะหนูเนาะ
อ๋อแมนแมนค่ะ แมนแมน
ครับ
สามโตก็บ่ได้
บน
เด่นศูนย์เนาะ
บน
โอ้มีศูนย์สองตัวเนาะซื้อกัน
บนเด่นศูนย์
จ้า
ศูนย์สองศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์อย่างเนาะครับคุณยายตัวสุดท้ายศูนย์อย่างศูนย์แปดบ่ครับ
จ้าศูนย์สองศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์แปด
ติดศูนย์มาแม่น
เออเลขติดศูนย์ห้าวันจันทร์
วันจันทร์
ติดเอ่อล่างศูนย์สอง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 เจ็ดสองแปด <coughs> แต่ว่าอย่ามามั่นใจคักได้เด้อให้นี่เอา ให้ขี้เอาเป็นบ่ได้
ให้พิจารณาให้
ล่างเด่นสอง
จ้า
พิจารณาเอา
จ้า
นะครับ
อันนี้คือมันตองหวดนะ
ครับ
เอาแม่อันล่างกับเป็นสองศูนย์ชนกันบ่ค่ะแม่
ชนกับไผเออศูนย์สองสองศูนย์เออ
นี่เด้
มันกลับแม่หนูนี่นะ
อ๋อ
ศูนย์สองที่มันมาสองศูนย์
ศูนย์ห้าหรือศูนย์สามครับคุณยาย
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าเนาะ
จ้า
สองสอง
อืมศูนย์สองศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์แปด
ศูนย์แปด
สองเจ็ด
จ้า
เอา
สองแปด
แบบนี้
อืม
ล่าง
อืม ล่าง เด่นสอง
ให้ว่า มั่นใจให้เม็ดเดียวเลย
แมน
งวดนี้
แมน
บ่ต้องหลายเม็ด
แมน
นะครับ
ศูนย์สอง สองสอง
สองเจ็ด
สองเจ็ด สองแปด
สองศูนย์สองสองสองเจ็ดสองแปด
อืม
อ๋อ
เอาบันนี้
แบบนี้
ขั้นจะได้เฮ็ดได้สร้างว่ามึงดูงวดนี่ก็คอยบ่ได้หน่อยเด้อย่าหน่อยคอยปล่อยไปไกลเสียเด้อ
หอดเยอรมันเอาเมืองนอกป่ะแม่
งวดนี้นะ โอ้ยพูดแล้ว พูดแล้ว
อืมปล่อยถึงเมืองนอกเนาะ
หกสองตัวเดียวเนาะ
คุณยายนางดังไกลถึงต่างแดนนะครับบ่ธรรมดา ดังไปทั่วโลกครับ FC คุณยายนางมีอยู่ซูหม่องครับ
แม่ว่างวดนี้นะขั้นสิได้นะให้ได้จักแสนหนึ่งพ่อให้มาคาถมทีเพิ่นแหน่แม่ว่านะขั้นนั่นนู่นนั่นนี่ก็ให้ได้เด้อให้เงินเข้าบัญชีมาแม่นบ่แม่ว่านะอะไรครับ
อ่าเดี๋ยว
โอ้ย ขนาดนอนบ่ทันตื่น เขามาปลุกเอายังอารมณ์ดีอยู่เนาะ
อืม
เอานี่ครับ
ลุกแม่แม่ <laughs> เขาว่า
ให้เบิ้งน้ำกันเลย งวดเก่ากับงวดใหม่
ตึงตึงตึงดึงดึงดึง
นะครับ
เทียบเทียบ
ตึง
เทียบเทียบเบิ้งเลยครับ อันนี้คือต่องวดนะครับต่องวดบ่ต้องมีเบาหลายใหญ่ห่างคุณยายนางคำนวณปุบปับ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 ได้บนออกมาเด่นศูนย์ตัวเดียว จับให้สีหางสไตล์ คุณยายนางศูนย์สองศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์แปดใจบุญเร่งไปแล้วครับศูนย์สองพะนะ
สีน้ำค่ะ
ฮะ
กับศูนย์แปดนี่แหละ
สิ แมนบอ
แม่นค่ะ
เออ แม่ว่าคือกัน
นั่น
แม่จะขี้หาทางอื่นพร้อมกันมามาสวนนี่ต้องติดแปดมันบ่ว่าหันแม่ก็ยิ่งรีบติด
ค่ะ ค่ะ
แบบนี้ต้องตามด้วยนี่
แปด
แม่เนาะเลขเราหมดเลยงวดนี้
คุณยายนั่งตัดศูนย์หาออกเลยครับ
แมน
พอมันมาสองงวดแล้ว
แมนเอาทีมเลย
อืม
สามศูนย์ก็มาดูแต่กัน
มาอีกติ
ค่ะ
โอ้ยเนาะ
โอ้ดูคักเนาะ
อืม
เอามาในส่วนล่างนี่ก็สองมาอีกแล้วนะครับ งวดเก่ากับสองเป็นตัวรองเด้
ค่ะ
อืม
หกเป็นตัวเด่นมาหกสอง
จับคู่กันออก
บาทนี้คุณยายนั่งให้มาตัวเดียว ผมสิจับใส่หยังบาทนี้
อืม
กลางโค้งดีได้ป่แม่ตัวร่อง
นี่หรอ
เอาแม่ก็จะพี่เคราะห์อีกแล้วเนาะ
อ๋
อ๋อรีคอร์อยู่
ว่า
อ
เนาะ
เพราะว่าเห็นบ่หมู่เจ้าว่าแม่คันเจ้าบ่เฮ็ดบ่ได้เงินค่าค่าลูกดิแม่นบ่ค่าเขาลูกแม่นบ่แม่ก็ต้อง
แม่นค่ะ
บ้านนี้
ขี้อีก
จับสองศูนย์สองสองสองเจ็ดแล้วก็สองแปด
อย่ามาเด้อว่าตัวนี้
สี่หาง
ต้องเจ็ดนี่ติ
คุณยายนั่งสีวงเลยบ่ครับ
บ่บ่ทันวงบ่ทัน
ตี
คือมันเน้นคือมันเน้น
วง
ฮะ
ใส่แต่สนุก
เน้นไว้ก่อน
อ๋อ
เลขออกวันจันทร์เนาะครับเนาะ
จ้าวันจันทร์มันมันมีสองอยู่แล้วหรือว่าที่วงอันนี้ไว้บ่
สองสองวงเลยบ่แม่
วันจันทร์ดิบ่จะว่าวง
เอาเอากลางโค้งเนาะ
เอากลางโค้งเดี๋ยวเขาค่อยว่ากันใหม่ เดี๋ยวมันสิหมดสิได้บ่ได้เขียนหน้ากระดาษใหม่
ตัวเลขกี่ออกติ
เออ เขาแต่ย่ายนั่งผู้เดียวว่าเนอกจะสิว่าแนวใดล่ะเอ้ยเนาะ
นี่ดีละค่ะ ในย่านนี้มีแม่นางเขาคนเดียว
อืม อันกกโพเพิ่นให้ตัวใดก็หือ ถามก่อนว่าเคลียร์คายของเฮาแต่เรามาหาแม่อยู่ดีนั่ง
อ๋อ
โกโก้
เออ
โกโก้ตัวใดเนาะหนูคือลืมเนาะบาทนี่โกโก้เมื่อเช้าแล้วฟันสิบเก้าเนาะเออศูนย์เก้าลางเนาะ
ศูนย์เก้าครับ
โกโก้
ศูนย์เก้า
จานไข่เละ
แกนไป
อาจารย์ใครออกสามโตแตกครับสองศูนย์แปดถึงสองแปดศูนย์ออกออมสิน
อืม
บ่ออกออมสินมาเนี่ย
บอกออกยังไง
มันหมด
เอาเหรอ
แม่น
เอาติ FC คือว่าสองศูนย์แปด
เขาเอาอันเก่ามาออก
เอาเหรอ โอ
ออก บ่ออก
บ่แม่นนะสันครับ เมื่อกี้เว้าผิดออมสินบ่ออกมันบ่
ค่ะ บ่ออกเพราะว่าเวลาเขาเบิ่ง YouTube บอกว่าวันนี้วันที่สิบหกกรกฎาคมงดออกผลฉลาก
อืมอืมอืม
แม่นบ่ครับ
ค่ะพวกหนูพวกหนูรุ่นจนฮอดบ่ายสองนี่ปกติเอ่อเลขออมสินจะออกประมาณบ่ายบ่ายหนึ่งสี่สิบไม่เกินห้าสิบเนาะเนาะหน่อยเนาะ
อ๋อเอ้า FC คือส่งข้อความมาในไลน์เลยอาจารย์ใครออมสินสามตัวแตกว่าซั่น
พระเจ้าว่าหนูก็งงอยู่บางบาง FC ส่งมาให้อันพวกหนูว่าออกแปดศูนย์ด้วยกันเนาะ
อ
อืมอืม
เลขออมสินน่ะจักสิอันใด
ืม แสดงว่าเขายกเลิก
ค่ะ
บ่ล่ะเราก็ต้องเบิ่งเอาอย่าฟ้าวตั้งหูไว้หูก่อน
นะครับออมสินบ่ออก ครับ
คือนี่ล่ะแม่นอนรุ่นจนหลับเนาะ
เอาแล้วแล้ววันนี้วันที่สามเอ็ดนี่ออมสินจะออกน้ำรัฐบาลบ่ค่ะ
ต้องออกครับบ่ออกบ่ได้เด้ครับ
โอ้ออกออกคือกันเนาะ
รัฐบาลก็สิออกติ
ค่ะ รัฐบาลออกสามเอ็ดดิ
รัฐบาลออกตาม
โอ้
ที่จริงจะออกหนึ่งสิงหาดิ
อืมเว้าเอา
มันเป็นวันหยุด
โอ้
แนวมัก
รัฐบาล
รัฐบาลเนี่ย
แนวมักวันเนาะยื้อยื้อ
เอา
แม่น
เอาจังใดกะตองวดกะให้ FC เพิ่นเอาไปพิจารณาเบิ่งซะก่อนเนาะ
ค่ะ
จ้า
ครับ เดี๋ยวจังใดช่วงกลางโค้งกะให้คุณ
ระวังเบิ้นพร้อมเด้อ
นั่นคุณยายนั่งระวังเบิ่นว่าซั่น
วัน
มีเบิ่นอยู่ตัวน่ะสองสอง
มีตัวครับมีเบิ่น 22เด้
วันหนึ่งก็มีระวังเบิ้ลเจ็ดเจ็ดเนาะ
ครับ
อืม ตัว แม่ก็ว่า โอ้ยเนอกคันบ่นั่นนู่นนี่ลูกข่อยก็บ่ได้กินข้าว
ป้า ศูนย์สิมาต่อกันครับแต่บ่
เนาะ
เนาะ
แม่นเอาอีหลี
นะครับ
หำคักเนาะ
ที่นายนี่เด้มันมานั่นน่ะ
ปีนี้เป็นปีศูนย์
ครับ อัน
อืม
แต่ก็แม่นั่งหนูขอเบงล็อกแม่นั่งนะจ๊ะ
นี้คือจับตามสูตร
ค่ะ
นะครับ
โอ้ยถ่ายดูมีถ่ายบ่ได้จักเทียนศูนย์
นี่คนไม่โจคำภาพไปโหลด
เอาก็สิได้เพราะเวลาเฮากับพอสมมาภาควรแล้วตัว
ค่ะ
แม่นบ่
ค่ะ
ครับ เดี๋ยวจังไดกะ คุณยายนั่งกะรอรับโทรศัพท์เนาะ
จ้า
<laughs> เอาขอบคุณคุณยายหลาย ๆ ครับ เดี๋ยวสิเขามากวนใหม่ครับผม
จ้าร่ำร่ำรวยรวยเด้อเงินไหลน่องทองไหล
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ